ทางซ้ายครับยัดเลยครับสำหรับทางด้านนี้ครับคู่แฝดพินิหาร
ยังได้อยู่ครับตัวนี้ครับทางด้านของสนามชัยเขตครับเจ้าหน้าที่แฟน
อ้าวเฮียแล้วจิ๋มจังหวะนี้เรียบร้อย
โอ้โหเหลือจะ
เชื่อ
หัวจะ
ปวด
เฮียแล้ว
จิ๋ม เล่นกันมาใหม่ครับจังหวะนี้ครับตบซ้ายมาทีเดินต่อยกกันทางขวาแล้วโอ้ ระวังระวังขอโทษพี่เขา
นี่ครับมายกเท้าสูงเกินแล้วก็รับไปหนึ่งเหลืองครับกิฟต์วอเชอร์
เอาละครับหนึ่งเหลืองครับสำหรับทางด้านคู่แฝดอภินิหารครับจังหวะนี้ เดินต่อครับจังหวะนี้วิ่งมากดด้วยซ้ายมาแล้วจ่ายเข้ากลางเสียบอลเอาแล้วเบสเบสว่ายังไงแล้วหมุนมาเป็นทางด้านนี่แล้วก็ซีซีมอนเสียบอลในวันนี้จี้เข้ามาดึงได้แล้วจังหวะนี้พับอัพเก้าเก้าเก้ายังยังอยู่
ยังอยู่ในด้านของเจ้าแฝดวิหารครับขยับมาใหม่ครับไหลมาจังหวะนี้ครับแล้วก็บอล
เว้ย เอาไว้จุดโทษไว้
เอาว่านี่ครับนักกีฬาสองทีมครับขอโทษขออภัยครับนี่ครับ ต้องตัดสินด้วยที่ลูกจุดโทษ
เอาละครับต้องดวล